สวัสดีค่ะ สวัสดีตอนเช้านะคะอายายแสงดาวสวัสดีหน่อยเร็ว โอ้ย ทำลายกองดินเราอีกแล้วนะคะ ดูกองดิน จะพังแล้ว มีแต่ทำลายเลยนะคะ ขุดดินนะคะ โอ้ย ดูเล่นดินนะคะ เมื่อคืนฝนตกนะคะ ที่ภูเก็ตนะคะ ดูคุณยายเล่นแล้ว เดี๋ยวก็จะได้พาคุณยายไปอาบน้ำนะคะ กองดินตรงนี้นะคะ เมื่อก่อนสูงมากเลยนะคะ ยายเล่นนะคะ จนดินไม่เหลือแล้ว ตรงนู้นก็ไปหมดแล้ว อ่ะเดี๋ยวเราจะพาคุณยายไปอาบน้ำแล้วนะคะ ยายอยากไปแล้ว ไปเร็ว ไปอาบน้ำกัน
ไป
ใส่ใส่ใส่หูจักบอใส่
ใช่เหรอ
ใส่ ใส่อ่ะถูตัว ต้นไม้ประจำนะคะ อือหือ ท่าประจำเขาแหละ นี่ขาสีฟ้าท่าประจำ อือหือไงง่องเลยพี่น้อง ก็คนมันคัน คันหนักมาก ก็จะพายายแสงดาวนะคะ เดินไปอาบน้ำแล้วนะคะ เมื่อคืนฝนตกหนักเลยนะคะ ดูก็เล่นดินเล่นโคลนติดเต็มเลยนะคะ พาไปกินน้ำก่อนนะคะ พาไปอาบน้ำ เดินตามตูดต้อยๆไปเลย
มามา มาโอ้ย มา มามามา มา มาลูกมา มา มามา มา ขึ้นมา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  มา มา โอ้
น้ำไหลบ่สะใจเลย
เออ
<laughs> น้ำไหลบ่สะใจเลย
เอานี่
คนหางานน้อยนิด คนหางานน้อยนิดของยายแสงดาว
โอ้ นี่หว่ามันนี่เลยโอ้ นี่ โอ้ โอ้ขึ้นมา ขึ้นมาขึ้นมามา มาขึ้นมา มา มา
ไปแล้วหิวหญ้าแล้วไม่กินแล้วน้ำ ไปแล้วนะคะยายแสงดาว ล่างดากกับบลอนฟ้าวแต่สิไปกินเลย ไปแล้วเดินต้อยๆตีเต็มหลังอยู่เดี๋ยวมาอาบน้ำไหม
น้ำเมื่อไหร่ดิ
น้ำไหลบัสใจเลยพี่น้อง <laughs> เดี๋ยวจะพายายแสงดาวมาอาบอีกรอบนะคะให้น้ำไหลดีๆก่อนนะคะ อันนี้พอได้หายร้อนนะคะเดี๋ยวก็จะไปกินหญ้าแล้ว มากินหญ้าแล้ว หิวมากๆเลย
เฮ้ยมาดีเรากูกินเด้ออย่าถอยโอ้ย
โอ้ยเอาหญ้าไปใส่หลุมอีก
โอ้ยกูกินอย่าถอย กินอย่าถอยโอ้ยโอ้ยเอานี่
ขุดหลุมนะคะคุณยายแสงดาวก็จะขุดหลุมแล้วทีนี้พอพอฝนตกมานะคะน้ำก็จะมาลงในหลุมแบบนี้นะคะถ้าหญ้าโดนน้ำแบบนี้ยายแสงดาวก็จะไม่กินนะคะ ดู
นักขุดนักขุด
นักล่าหาสมบัติ หาสมบัติไม่เจอสักทีนั่น
หน้าหันบ่กินเลยนี่
เอาไปใส่น้ำทำไม ก็คนไม่ถึงเนาะยายแสงดาวบอก เดี๋ยวก็จะมาโยนให้เรื่อยๆนะคะ นี่ยายแสงดาวเรา สำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอจบไว้แค่นี้นะคะฝากพี่ๆแม่ๆนะคะกดไลค์กดแชร์นะคะกด ซับสไครบ์ ช่องแสงดาว Story ให้หน่อยนะคะเข้ามาคอมเมนต์ติชมนะคะเข้ามาคอมเมนต์พูดคุยกับแม่ควานได้นะคะเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะขอบคุณค่ะ